สวัสดีค่ะ ชื่อสุพิศรานามวงศ์ค่ะ น้องๆที่นี่เรียกพี่อังนะคะ เป็นแม่ครัวประจำที่กิเลนวัลเล่ในช่วงที่นักกีฬาทีมชาติมาเก็บตัวที่นี่นะคะ
ครับนี่ก็เมนูมื้อเช้า
ก็ ค่ะเมนูมื้อเช้าของเรานะคะ หลักๆเลยก็ขาดไม่ได้เลยก็เป็นพวกไส้กรอกชนิดต่างๆ โดยมากก็จะเน้นเป็นไก่อะค่ะ เพราะว่าน้องเราจะจะเน้นเป็นไก่คือคือมันย่อยง่ายนะคะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวหมูทอด ตัวนี้เป็นกระดูกหมูทอดค่ะ เป็นโจ๊ก ซึ่งมีหมู นะคะ มีไก่แยกไว้ให้
อืม
มีไข่ อันนี้เป็นช่วงหลังที่น้องรับประทานเสร็จแล้วนะคะ ช่วงแรกอาจจะดูดีกว่านี้หน่อยพอดี ช่วงนี้ก็น้องรับประทานไปแล้วเป็นบางส่วน แล้วก็เป็นเครื่องปรุงค่ะ ส่วนในตู้เนี่ยจะมีไว้เป็นเป็นพวกน้ำบำรุงกำลังไว้ให้น้องๆ ก็มีน้ำเปล่า มีแบรนด์ มีแบรนด์นะคะ มี M M Sport
อืม
ค่ะ เอาไว้ให้น้องบำรุงกำลัง แล้วก็เป็นซอสต่างๆ ซึ่งมีให้น้องเลือกได้หลากหลายสำหรับที่นี่นะคะ ก็เป็นสลัดนะคะ ซึ่งจะแบบ ตัวนี้จะแบบสำหรับคนที่รักสุขภาพหน่อย ทานคลีนค่ะ ก็มีไก่ทอดขนมปังค่ะ ครัวที่เรานี่ก็ง่ายๆค่ะ อาหารเช้าก็โดยทั่วไปเน้นน้องทานข้าวเยอะหน่อย
กาแฟ
ค่ะ มีกาแฟ มีกาแฟสดค่ะ มีขนมทานเล่นค่ะ
ผึ้ง
น้ำผึ้งนี่เป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ ผึ้งกับน้ำมะนาว
ที่ อ๋อ น้ำผึ้งกับน้ำมะนาวขาดไม่ได้เลย
ตัวนี้ ใช่ค่ะ ขาดไม่ได้เลยที่นี่เป็นแบบว่าต้องมีประจำ เพราะน้องน้องทีมชาติเราทุกคนแทบจะทานกันทุกคนเลย โดยเฉพาะน้องตอง
อืม
<laughs> กบินทานประจำค่ะขาดไม่ได้ ก็เครื่องดื่มนะคะ จะเป็นน้ำผลไม้ช่วงเช้าก็จะเป็นน้ำส้มค่ะซึ่งมีเนื้อเนื้อน้ำส้มผสมด้วย นะคะ
เห็นเที่ยงมื้อเที่ยงนี่ก็จะเห็นจะมีน้ำแดงมีน้ำ
มีน้ำสมุนไพรค่ะที่นี่จะจะเน้น
สมุนไพรน้ำตะไคร้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีน้ำสมุนไพร น้ำตะไคร้ น้ำเก๊กฮวย แล้วก็เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ซึ่งน้องๆสามารถเป็น mix ทานกับพวกผลไม้สดที่เราเตรียมไว้ให้ได้
อืมแล้วนั่นนะอันนั้น
ค่ะ ในถังเนี่ยนะคะ ในถังนี้ก็จะเป็นน้ำผลไม้ต่างๆ เป็นนมสดค่ะ
อ๋อนม
เป็นนมสด เป็นน้ำผลไม้
นี่ครับผลไม้ต่าง
แล้วก็เป็นซีเรียล เนี่ยค่ะที่บอกว่าที่มีโยเกิร์ต มีซีเรียล มีนมเพราะน้องๆสามารถ mix กับผลไม้ท้องถิ่นได้ ผลไม้ แต่แต่เช้าๆเนี่ยน้องๆจะเน้นทานผลไม้กับกับข้าวได้มากหน่อย เพราะน้องๆต้องใช้พลังทั้งวัน ค่ะกล้วยนะคะ
ๆครับ
เหตุแปดขวบที่ว่าเนี่ยน่าจะอยู่ในท้องของจระเข้ตัวนี้ปรากฏว่าก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ เป็นภาพเหตุการณ์ที่ชาวบ้านคนหนึ่งเขาบันทึกเอาไว้ได้ขณะที่มีคนกำลังผ่าท้องจระเข้ตัวนี้ในหมู่บ้านของจังหวัดมาโชนาแลนด์ในซิมบับเวเนี่ยนะคะ และแล้วก็อย่างที่บอกคือความจริงที่พวกเขาก็กลัวกันเลยก็ปรากฏคือร่างของเด็กผู้